สปอย6คู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 นะฮะก็ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะฮะก็น่าจะสดชื่นกันพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะส่วนแนวทางคืนนี้นะครับนะ Monday Night น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากสดชื่นคืนนี้นะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามกรอนะฮะใครดูจบคืนนี้ขอให้สดชื่นนะฮะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากหมู่บ้านสดชื่นของเราเอาไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะ ก็เปิดหัวที่คู่แรกนะฮะในศึกเซกุนดาสเปนนะฮะดิวิชั่น2นะฮะเตเนริเฟ่วันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของเอสปันญ่อลนะซึ่งผลงานทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะฮะเตเนริเฟ่เจ้าบ้านครับแข่ง6นัดนะชนะ4แพ้2นะส่วนเอสปันญ่อลถือว่าขวัญกำลังใจดีเยี่ยมเลยนะฮะชนะ4เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำผลงานที่จะขยับขึ้นไปนะฮะอย่างลาลีกาสเปนนะที่เพิ่งตกชั้นลงมาถือว่าขุมกำลังทางด้านของเอสปันญ่อลนี่อาจจะเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้โอกาสที่เอสปันญ่อลจะบุกมาขอแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ามองว่าวันนี้ครับโมเมนตัมนะก็ต้องว่าอยู่ทางด้านผู้มาเยือนนะครับจะมองว่าโอกาสที่วันนี้เนี่ยเอสปันญ่อลอาจจะเฉือนชนะได้ค่อนข้างมีสูงครับคู่นี้ครับสปอยว่าไม่เสมอ 1-1 ก็เอสปันญ่อลเบียดชนะ 1-0 ครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเรามาดูกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะโคเวนทรีวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับซึ่งคู่นี้จากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับที่ตอนนี้ขวัญกำลังใจดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านโคเวนทรีนะที่ยังสะกดใช้ไม่เจอเลยนะฮะหนักไปทางเสมอมากกว่านะแถมไม่ค่อยทำผลประกอบการเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าวัดจากโมเมนตัมตอนนี้นะจะมองว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์โอกาสที่วันนี้เนี่ยจะบุกมาขอแบ่งแต้มในบ้านของโคเวนทรีได้เป็นอย่างน้อยเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นคู่นี้สปอยว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่แพ้แน่นอนครับน่าจะบุกมาเสมอ 1-1 เป็นอย่างน้อยฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับมาดูกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะฮะเซนต์แพทริกวันนี้เปิดบ้านเจอกันทางด้านของด็อกเฮด้านะฮะจากสถิติการเจอกันของทั้งคู่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะฮะแล้วก็วันนี้ได้เล่นกันในบ้านเซนต์แพทริกเนี่ยที่เชื่อว่าแรงจูงใจตอนนี้ต้องการ3คะแนนเป็นอย่างน้อยในบ้านนะฮะเชื่อว่าวันนี้เซนต์แพทริกน่าจะเบียดชนะได้นะครับเมื่อเทียบกับผู้มาเยือนที่ผลงานนอกบ้านเนี่ยอาจจะยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้สปอยว่าเซนต์แพทริกน่าจะเบียดชนะไม่ 2-1 ก็ 3-1 ครับ ส่วนคู่ต่อไปครับยังอยู่กันในศึกไอร์แลนด์นะฮะดันดักวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของคอกซิตี้นะซึ่งคู่นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะจากสถิติการเจอกันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ2นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะทางด้านของดันดานะแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะถือว่าผลงานในบ้านของดันดักเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะถึงแม้ว่า4เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจอของแข็งนะครับก็ชนะยากอยู่เหมือนกันนะแล้ววันนี้เจอกับไม้อ่อนนะครับอย่างคอกซิตี้ก็โอกาสที่จะสามารถเก็บ3แต้มได้จอห์นมองว่ามีสูงครับฉะนั้นแล้ววันนี้ดันดาจอห์นว่าน่าจะเบียดชนะได้ครับนะไม่ 2-1 ก็ 1-0 ครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับนะในศึกไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะสองทีมยักษ์ใหญ่นะฮะระหว่างเบดาบิกวันนี้เปิดบ้านเจอพนักของไวกิงเกอร์นะครับซึ่งคู่นี้จากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเบดาบิกนะครับก็อาจจะยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับที่ผ่านมานะส่วนทางด้านของไวกิงเกอร์ครับตอนนี้นะค่อนข้างลอยตัวแล้วนะครับนะส่วนสถิติการเจอกันทั้งคู่ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะครับโอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายจะมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับฉะนั้นคู่นี้ครับอยู่บ้านเบดาบิกนะครับยังไงก็ต้องเข้าข้างเบดาบิกนะครับจะมองว่านี้เบดาบิกน่าจะยันไหวนะครับคู่นี้ขอ spoil ว่าเบดาบิกน่าจะยันเสมอได้ 2-2 ฮะ ปิดท้ายอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นคืนนี้ครับโกดอยโควันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราซิ่งคลับนะครับซึ่งคู่นี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะจากโมเมนตัมตอนนี้นะครับค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้านของราซิ่งคลับผู้มาเยือนอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโกดอยคูดยังสะกดใช้ไม่เจอเลยนะฮะแล้วก็หนักไปทางเสมอมากกว่านะฮะวันนี้โอกาสที่ราซิ่งคลับจะบุกมาขอแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นแล้วคู่นี้ครับกระแสอยู่ทางฝั่งราซิ่งคลับชนะแล้วอยู่ราซิ่งคลับไปเลยครับอุ่นใจแน่นอนครับวันนี้โอกาสที่จะเบียดชนะได้เนี่ยค่อนข้างมีสูงครับคู่นี้ spoil ว่าราซิ่งคลับน่าจะเสมอไม่ 1-1 ก็เบียดชนะ 2-1 ครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางสปอย6คู่คืนนี้นะฮะย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้เฉยๆนะที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะฮะถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครกดแชร์นะใคร repost คลิปนี้คืนนี้ขอชุดโครงการท่านแตกยับยับนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านเฮงรวยๆนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ